สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Flook Gamer นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมใหม่กันนะครับ Toilet Time นะครับ ไปเริ่มกันเลย กระตุกนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ กดอันนี้ให้กดที่รูปขี้ <laughs> เป็นเกมที่ผมชอบเล่นนะครับ มันสนุกมาก ผมอาจจะเล่นอ่อนไปหน่อย เพราะมันกระตุก ปาเวเลนย่าไปอยู่ในส้วมได้ไงนี้ ต้องปรับให้ผู้ให้คนแก่นะ หน้าฟินนะครับ เกมนี้สามารถโหลดได้ใน Play Store ก็ได้นะ ผ่านแล้ว ผมจะเล่นไม่เกินยี่สิบเลยนะครับ เลเวลยี่สิบ อันนี้ให้ดูว่าสายที่รูปสตรอเบอรี่เป็นสายไหน โทรศัพท์ล้น เก็บโทรศัพท์ อันนี้ให้ต่อท่อนะครับ ต่อให้ปลาทองไปได้ โอ้ยเกือบแพ้ไปทันเวลาพอดี อันนี้ให้นับคนนะครับ ห้อง อุ้ย ผมมั่วนะครับ เกมนี้ไม่ได้นับ มัวมัวมองแต่อันข้างบน งง อันนี้ผู้หญิงให้ปิด ผู้ชายให้เปิด เย่ อันนี้ลบ เย่ อันนี้ล้างมือครับ เย่ อันนี้ให้บี้แมลงสาบ Good job กดผิด โอ้ย ไม่ เสียไปเลยหนึ่งหัวใจ เออ อันนี้ให้ขี่ให้โดนจุดเยอะ เย่เมื่อกี้นี้เปิดไปเปิดห้องผู้หญิงเกือบโดนแล้ว เออ สายนี้ เย่ ต่อท่ออีกครับผมเบื่อต่อท่อ เย่ อันนี้อีกแล้วครับ <laughs> เย้ เย้ เฮ้ยเกือบแพ้ไปมึนมากเลยครับเป็นอย่างนี้มอง เย่ ผมชอบอันนี้นะครับมันเล่นง่าย ปลาเป็นย่าอยู่แล้ว มีคนเข้ามาปลาเป็นย่ากัดตูดแน่ ติด อ้าวไม่ เกือบแพ้ไปอุ้ย Yeah อุ้ยอุ้ย ยี่สิบสามแล้ว ไม่ เหลือหัวใจสุดท้าย Game over. โอ้โอไปกดโดนอะไร งั้นสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ